ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการต่อ อา สายแยกแบบ สี่ทางกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สีแดงเป็นตัวแกนหลักนะครับแล้วก็สีขาวมาต่อเข้าด้วยกันนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการปอกสายกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะปอกประมาณไหนนะฮะก็ เดี๋ยวแกนหลักเราปอกประมาณสอง สองนิ้วนะครับ ก็ปอกประมาณสองนิ้วประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เส้นเส้นที่เอามาต่อก็ประมาณสี่นิ้วนะครับ ปอกประมาณสี่นิ้วอันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาปอกตัวแกนหลักกันก่อนเลยนะครับอันนี้ แล้วก็ตัวอันนี้เราก็ปอกเป็นสองท่อนนะครับตัวสี่นิ้วนี่ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการต่อกันนะครับจากเริ่มจากตรงกลางนะครับต่อ สี่ทางนะครับเริ่มจากตรงกลางนี้มานะฮะ เดี๋ยวใช้ตัวครีมช่วยหน่อยนะครับ นะครับ เราก็จะพัน นะครับ ไขว้มาแบบนี้นะครับ โอเค นี้นะครับ ใช้ครีมบีบ ช่วงแรกช่วยให้มันแน่น มาก่อนนะครับอันนี้ อืม นะครับก็พันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีกอันก็ ใช้ตัว นี้นะครับ ใช้ตัวเหรียญบาทช่วยนะครับ ช่วงเริ่มปลายนี้มันก็จะเริ่มแข็งนะครับต้องใช้ครีมบิกช่วยไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็จะประพัน ฝั่งนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับอันแรกก็พันอ้อม พันอ้อมข้างนี้มาก่อนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวค่อยวนมานะครับ ฮะ วนมาใช้เหรียญ ช่วยก็ได้นะครับจะได้ไม่เจ็บมืออย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนปลายนี้เราก็ต้องใช้ครีมเข้ามาช่วยนะครับในการพันละมันแข็งมากแล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นสาย สองจุดห้า นะครับมันก็จะแข็งหน่อยนึงนะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเคสายที่ต่อเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็จะแข็งนะครับแบบนี้ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อสายแบบ แยกแบบสี่ทางนะครับ ประมาณนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับ ขอบคุณครับ